กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมม่อนดีวีครับวันนี้ก็เราจะมา ทดสอบครับว่าปืนใหม่ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยคือเจ้าปืน G11 นะฮะว่ามันควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะฮะซึ่งราคามันค่อนข้างจะสูงเลยนะฮะ 100,000 point นะฮะโอ้โห แต่แรงกว่า AUG นะฮะแต่ การลั่นกระสุนออกไปนี่ถือว่าช้ามากเลยนะฮะซึ่งเจ้าปืนนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะฮะสามารถไปหาดูได้ที่คลิปเก่าๆเลยนะฮะพิมพ์ไปว่า G11 ก็เจอนะฮะนี่นะฮะ เราจะมาซื้อสดๆกันเลยนะฮะถาวร 100,000 นะฮะ มันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงให้ดูด้วยนะฮะนี่ว่ามันควรซื้อหรือไม่ควรซื้อแต่พี่ก็ซื้อไว้ก่อนเลยนะฮะนี่ตอนนี้ได้ทำการซื้อแล้วเรียบร้อยนะฮะถาวรนะฮะไม่ต้องใช้ฉายาเลยแค่มี 100,000 point คุณจะได้ปืนนี้ทันทีนะซึ่งมันจะมีฟังก์ชันพิเศษด้วยคือ มีดมันจะออกมาจากตัวปืนคือมีดแทงปลาไหล <laughs> ว่าง่ายนะฮะเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันสามารถซูมกล้องได้แล้วก็มีดออกมาจาก เบอร์มีดออกมาจากตัวปืนได้ว่าง่ายนะฮะแต่เราจะไม่เอามีดให้ดูนะฮะเราจะมายิงล้วนๆนะสำหรับคลิปนี้นะฮะว่ามันควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะสำหรับเจ้าปืน G11 นะฮะชื่อปืนก็โคตรสั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราปิดห้องก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงเป็นรายบุคคลดูนะฮะว่ามันจะควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะฮะหลายคนอาจตัดสินใจได้นะฮะจากการดูคลิปนี้นะฮะ นี่ฮะก่อนอื่นเลยเปลี่ยนเป้าเลยนะฮะใช้เป้าจุดน่าจะดีที่สุดมั้งลองดูนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาลองยิงดูนะฮะเจ้าปืนนี้ฮะ ยิงขานะฮะ อันนี้คือ1คลิกนะฮะเนี่ย1คลิกมันจะยิงไป3นัดนะฮะ น่าจะประมาณ3นัด3คลิกนะฮะถึงจะตายนะเดี๋ยวลองลำตัวนะฮะนี่ ลำตัวแค่2คลิกเท่านั้นนะฮะคือตายฮะคลิกหนึ่งจะออกไป3นัดนะฮะสำหรับเจ้าปืนนี้มันยิงเป็นชุดนะฮะก็คือถ้าเรายิงออกไป2นัดก็คือ6นัดนั่นเองนะฮะ power แรง29นั่นเองฮะซึ่งลักษณะตัวปืนนี่มันจะคล้ายกับยังไงเป็นบ้องๆ <laughs> แถมลำกล้องนี่มีการคล้ายกับพวกปืนตระกูล M4 ด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะให้ทำการทดสอบยิงไอ้ตัวนี้ดูนะฮะตรงลำตัวนะฮะ โอ้โหปิวเลยแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะหรือว่าชุดเดียวนะฮะ3นัดฮะตัวไม่เต็มนี่หงายนะฮะมีสิทธิ์หงายได้นะฮะสำหรับเจ้าปืนตัวนี้ power ไร้กาดฮะเดี๋ยวเราให้ยิงพี่ดูนะฮะ นี่คือคลิกเดียวนะฮะเหลือ10ฮะก็คือเมื่อกี้เลือด120นะฮะไม่มีเกาะนะฮะเนี่ยเลือด120เหลือแค่10นะฮะแต่ถ้าเลือด100เป๊ะนี้น่าจะด้องเลยนะฮะนี่เหลือเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวดูฮะนี่ มีเหลือ32มีเกาะอุ้ยหูยิงเหลือ30กว่านะฮะถือว่าแรงอยู่นะฮะเนี่ยเลือด132มีเกาะด้วยนะฮะ สุดยอดเลย ฮะนี่ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวลองยิงตัวใหม่ดูนะฮะนี่ซูมยิง ดูฮะลำตัวนะฮะเหลือเท่าไหร่ฮะ น่าจะเหลือเยอะอยู่นะ เหลือเท่าไหร่หู21เลยนะฮะสุดยอดเหลือตั้ง21เกือบตายฮะถือว่า power นี่ค่อนข้างจะแรงนะฮะแรงกว่าอาร์คนะฮะแต่มีข้อเสียคืออย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือลั่นช้ามากเลยฮะแถมยิงเป็นชุดนะฮะคือถ้าเราคลิกไปหนึ่งทีต้องรอมันยิง3นัดหรือว่าเป็นชุดให้เสร็จก่อนเราถึงจะคลิกครั้งต่อไปได้นั่นเองนะฮะเจ้าปืนนี้นะฮะ ฮะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบยิงกันดูนะฮะนี่ตอนนี้เราอยู่กันในโหมด deathmatch นะฮะด่าน Desert Camp ฮะนี่ฮะเปิดมาแล้วซูมไปดิอุ้ยเอาตายเมื่อกี้เรายิงโดนอยู่นะฮะน่าจะเจ็บพอสมควร power นี่ถือว่าน่าสนใจตรง power นะสำหรับเจ้าปืน G11 นะฮะ เพื่อนๆดูก็สามารถเอาไปตัดสินใจได้นะฮะว่ามันสามารถว่ามันน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อนะฮะหลายคนอาจจะได้ point นะฮะ100,000 point นะฮะไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เอาไปทำฉายานี่หัวแตกไปดิเอ้าโอ้โห ปืนนี้นี่สู้คิดระยะประชิดไม่ได้เลยนะฮะต้องปืนนี้ต้องตุ๋ยอย่างเดียวนะฮะหรือว่าอยู่ระยะไกลนั่นเองฮะ ระยะประชิดนี่ไม่ได้กินคิดซุปเปอร์วีแน่นอน มาเลยฮะนี่ ปืนใหญ่เป็นบ้องข้าวหลามอุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้โหเหลือ11เลยมันใช้ปืนมาเรานี่มานี่เป้าจุดยิงมาเลยฮะโอ้โหโผล่มาอย่างนี้ตายนะฮะคิดมันลั่นไวกว่าเราหลายเท่าเลยนะฮะ จะยิงเขาได้หรือเปล่าวะเนี่ยเจ้าปืนนี่ โอ้โห อยู่ไหนวะ เราต้องอย่าท้อนะฮะนี่มันต้องมีข้อดีมั้งอะแต่ละปืนอะอย่าไปกลัวอุ้ยนี่ไงเจอแล้วหวานหมูแล้วสิ <laughs> นี่นี่ไงนี่ไงโอ้โหหวานโอ้โดนโอเอฮะหวานหมูอะไรล่ะฮะเรานี่กลายเป็นหมูให้เขาเลยฮะโอ้โหระยะใกล้ยังสู้โอเอไม่ไหวฮะคือเจ้าปืนนี้อย่างที่บอกฮะสามารถกดปุ่มฟังก์ชันพิเศษตัว B นะฮะหรือตามที่เราปรับนะฮะมันจะมีมีดออกมาจากตัวปืนนะฮะแต่มันจะไม่สามารถเล็งกล้องได้นั่นเองฮะ ก็ประมาณนี้ฮะแต่พี่จะไม่กดโหมดมีดแทงปลาไหลให้ดูนะฮะคือเราจะมายิงทดสอบให้ดูว่าปืนนี้มันน่าซื้อหรือเปล่านะฮะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปรีวิวก็สามารถไปดูได้ที่คลิปเก่าๆนะโอ้โห headshot เฉยนะครับเป็นไง headshot <laughs> นี่ฮะเป้านี่เหมือนปืนตระกูล M4 มากเลยนะฮะ M4 นะเนี่ยโอ้โหตายปะวะหลบนี้เอาไปดิสอยไปโอ้โหหัวแตกเป็นไงฮะสองหัวเลยทีเดียวโอ้โห เป็นไงเป็นไงอย่าดูถูกปืนนี้ฮะ สองหัวก็เอาเรื่องอ๋อเป็นไงฮะอยู่อันดับ <laughs> แต่ตายนี่เยอะกว่าคิวอีกนะฮะ ไหนวะ เอ้ยนี่ไงอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงโอ้โหโดด โดดยิงอะโดดโอ้ยเกือบตายเฮ้ยมันมาแล้วใช่ไหมยิงนั่งยิงฮะโอ้โหมีดโอ้โหได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวโอ้โหโอ้ยโอ้ยยิงดิโอ้โห คือถ้าเราว่าง่ายฮะเราคลิกไปหนึ่งทีถ้าเรายิงไม่โดนนี่ต้องรอให้มันจบในชุดนั้นก่อนฮะหรือยิงออกไป3นัดให้ครบก่อนแล้วถึงจะคลิกออกได้อีกทีหนึ่งฮะซึ่งข้อเสียมันก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะแต่ถ้ามันคลิกไปแล้วมันรัวได้เลยถือว่าโคตรโกงครับปืนนี้แถม power โคตรเยอะเลยนะฮะ นี่ฮะมาดูกันนะฮะนี่ไงโอ้โหนี่ไงโอ้โหไม่โดน โอ้โหตายแล้วอุ้ยมีดโอ้ยลบอ้าวตายแป๊บ โอ้ทำไมช่างโหดร้ายอย่างนี้ โอ้ โหดร้ายจริงๆฮะ <laughs> นี่ฮะมา เลือดร้อยก็เฟี้ยวได้เอาไงมาจะเอาไงก็เข้ามา <laughs> เข้ามาแล้วแอบอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนหรอก มา อยู่ไหน ออกว่าจะเอ๊ะนี่ไงนี่ไงเอ้ยตัวไม่เต็มตัวโดนไปชุดหนึ่งอีกสองโอ้โหตายฮะชุดที่สองนี่อย่าหวังว่าจะรอดนะฮะถ้าเข้าเป้าเต็มๆนี่3นัดนี้จะออกไปทันทีนะฮะ แต่3นัดที่มันลั่นออกไปถือว่าเร็วอยู่นะฮะไอเรายิง1คลิกนะฮะมันจะออกไปชุดหนึ่งก็คือชุดละ3นัดเอ้าหัวแตกเอาดิโอ้โหจังหวะนี้ฮะเมื่อกี้ฟุกเฉยๆฮะไม่งั้นเราตายแล้วนะ <laughs> เจอคิสซุปเปอร์วีฮะเมื่อสักครู่โอ้โหนี่อยู่ในอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ ใช้ได้เว้ยอ๋ออันนี้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหนวะ เอ้ยนี่ไงอยู่ข้างบนเหรอเอ้าโอ้โหหัวแตกนะฮะกระสุนดูดหัวเอ้ยโอ้โห โอ้โห ปืนนี้ฮะระยะประชิดนี่ดูเหมือนว่ามีข้อเสียตรงระยะประชิดด้วยนะฮะถ้าศัตรูเข้ามาใกล้เราเกินนี่เราจะไม่สามารถเล็งได้เลยนะฮะน่าจะตายเลยล่ะ โอ้โหนี่ฮะยิงไปยิงโอ้โหนี่ไงไม่ตายซะงั้น ฮะดูปืนข้างๆจะสีดำล้วนเลยฮะเจ้าปืนนี้มันจะมีหลายหลายสีมากฮะอ้าวตายคือมันจะมี silver แล้วก็แบบ silver แบบ gold ด้วยนะฮะแต่ในไทยมาขายแบบ original นะฮะซึ่งขายถาวรให้นะฮะ ราคานี่ค่อนข้างสูงฮะนี่ เราเปลี่ยนมาเล่นเป้านี้นะฮะเป้าแรกฮะซึ่งมันจะเป้ามันจะรีบลงมากเลยนะฮะเป็นเครื่องหมายบวกเลยนะฮะนี่อุ้ยเอายิงไม่โดนตายเลย โถ่เอ้ย ยังไม่ทันได้ยิงใครนะฮะมาต่อมาเรามาลองเป้านี้ดูนะฮะมันจะรีบลงหรือเปล่าจะเป้าใหญ่ๆเฮ้ยจากเป้าที่มันบานฮะนี่เหลือแค่นี้นะฮะ เราลองเล่นเป้านี้ work เปล่าเอาดิโอ้ยิงโดนนะฮะเมื่อกี้แต่ไม่ตาย นี่ฮะเป้านี้ค่อนข้างจะเห็นศัตรู คือให้ศัตรูมันอยู่ในเป้าวงกลมก็พอฮะนี่ไงดึงไปโอ้โหตาย สู้คิดไม่เคยได้ฮะเจ้าปืนนี้ฮะ โดยส่วนตัวนะพี่ว่าปืนนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ <laughs> บอกไปก็ ไม่ค่อยเชื่อนะถ้ายังไม่ได้ไปลองเล่นเองนะฮะนี่โอ้โหแตกเป็นไงเข้าหัวเต็ม เอาดิโอ้ได้2ตัวเป็นไงให้เป้านี้ work กว่า เป้าวงกลมนะฮะ โอ้โหนี่ฮะอยู่อันดับหนึ่งแต่นี่ตายไป10กว่าตัวนะฮะ kill ได้ไม่ถึง10ตัวเลย นี่ฮะเอาดิอยู่ไหนออกมา นี่ฮะแอบซุ่มนี่เราสายซุ่มอุ้ยอุ้ยโดนไปชุดหนึ่งตายนะเอ้า โอ้คิดอีกแล้วฮะลั่นหัวเรา โอ้โห โอ้โหเราโดนนำไปแล้ว <laughs> ตายไป15ตัวแล้ว โอ้ฝั่งตรงข้ามสกอร์60นะฮะเรา35เอง อีกไม่นานเราก็น่าจะตาย นี่ไงอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่โอ้คิดอีกแล้วโอ้โห คิดนะฮะปืนนี้ เน้นย้ำนะฮะเวลาเจอคิดนี่ให้หนีเลยฮะสู้ไม่ไหวแน่นอนถ้าใครเลือดเหลือน้อยปืนนี้จะมีประโยชน์มากฮะนี่ไงจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะตายทีนี่ไง จะหนีไปไหนเลือดเหลือน้อยฮะเมื่อกี้เราตุ๋ยได้นะฮะปืนนี้ก็คือปืนสายหลอยนั่นเองนะฮะต้องลัดตัวที่เลือดเหลือน้อยๆนี่ไงโอ้โห2ตัวเอาดิเฮ้ยเล่นเป้านี้ผมว่ามัน work ดีนะมันเล็งง่ายนะฮะ แต่เป้าจุดนี่มันก็เล่นง่ายอีกทีหนึ่งแล้วแต่คนถนัดด้วยนะฮะ แต่ผมว่าเป้านี้น่าจะดีนะฮะนี่ไงโอ้โหมาถึงฐานแล้วก็หัวแตกสิ <laughs> โดนไปชุดหนึ่งฮะก็คือ3นัดนั่นเองนี่ไงระยะไกลระยะไกลระยะไกลก็โดนไม่พลาด อีกข้างบนหัวแตกโอ้โห headshot สามตัวฮะ โอ้โหนี่ฮะข้อดีของเจ้าปืนตัวนี้มาแล้วฮะ โคตรแรงเนี่ย แรงโอ้โหถ้ายิงเป็นนี่มันค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะ เอาก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆไปดูแล้วก็ไปตัดสินเองนะว่ามันน่าซื้อหรือเปล่านะฮะก็เล่นให้ดูแล้วฮะประมาณนี้นะ ใคร point เยอะก็ไม่เสียดาย point อยากเก็บปืนไว้ทุกปืนก็ซื้อเลยนะฮะแนะนำฮะแต่ถ้าใครที่มี point น้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้ก่อนได้นะฮะแล้วไปนำไปตัดสินใจเองนะฮะว่ามันน่าซื้อหรือไม่นะฮะ แต่พี่ก็ซื้อไปแล้วนะฮะทำไม่ได้ฮะเก็บไว้ <laughs> ข้อดีของมันคือแรงฮะปืนนี้อย่างเดียวคือแรงฮะข้อเสียคือลั่นช้าแถมยิงได้เป็นชุดอีกนะฮะเจ้าปืนตัวนี้โอ้โหปืนใหม่ที่เพิ่งเข้าอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยนะฮะ ประมาณนี้ฮะถ้าใครอยากดูรีวิวตัวเต็มมันก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ คลิปวิดีโอนะฮะเดี๋ยวจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะนี่เราอยู่อันดับหนึ่งนะฮะเล่นปืนกับเป้านี้ถ้าจะ work ฮะเนี่ยเป้าวงกลมใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปลองเล่นดูได้นะฮะเพราะมันสนุกดีนะเนี่ยไอ้เป้าใหญ่หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับอย่างนี้ก็แพ้สิฮะสกอร์นี่ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวนะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะนี่ตัวละครของพี่นะหากเจอก็ทักทายได้นะฮะนี่ มีชื่อตัวละครนี้ตัวเดียวนะฮะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ฮะ